เห็นว่าสีสันสวยงามนะคะ เราใส่ซีอิ๊วดำลงไป สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องครัวป้าติ๋มนะคะ วันนี้ป้าติ๋มจะพาเพื่อนๆมาทำนะคะ จะมาหมักหมูนะคะ หมักหมูเก็บไว้ทำเปรี้ยวหวานนะคะ วันนี้นี่ใช้เป็นสันคอหมูนะคะทุกคน แล้วนี่สำหรับนี่ก็จะเป็นหมูสามชั้นนะคะทุกคน เราจะนำมาหมักเช่นกันค่ะ หมัก ทำได้หลายอย่างนะคะทุกคน เราหมักเก็บไว้ในตู้เย็น เราคิดจะทำเมนูอะไรเราก็เอาออกมาทำจะได้สะดวกได้ง่ายนะคะทุกคน Hello，大家好，今天我有五花肉，还有三层肉要拿来腌。腌这个是要腌来做那个酸甜，酸甜猪肉哦。这个是三层肉要拿来腌，也是可以做很多东西的。这个我们腌了收住在冰箱，等我们要煮，我们就比较方便拿出来煮。好，OK，先首先我们要洗干净那个猪肉先啊。เราจะมาล้างก่อนนะคะทุกคน ล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ ใส่เกลือลงไปล้างเลยนะคะ ล้างดับกลิ่นคาว มันสี สี干净，不要给它有那个臭味。等一下我们这个三层肉那个皮我们不要，เราจะเอา หนังมันออกนะคะ เราจะไม่เอาหนังนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่เราล้างสะอาดแล้วเราจะมาทำการหั่นนะคะทุกคน หั่นเป็นชิ้นพอคำ อันนี้我们要切这个三层肉，我们拿掉它的皮，我们不要皮。
换那个板一下，这板太小。จะมาซอยเป็นชิ้นพอคำแล้วเราจะนำไปหมักนะคะ มัน要切切好了，我们要拿去腌นะ如果你们要煮的话哦，你要腌最少一一个小时才可以拿来煮哦，给它入味先，不可以马上拿来煮啊。哦，เราหมักแล้วนะคะทุกคนเราอย่างน้อยเราต้องหมักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะนี่หั่นเป็นชิ้น切好了，放住先，等下才腌。哎，สันคอหมู五花肉，这个拿来弄那个酸甜，它的肉比较嫩，我们要切一下。你要切小块啊，酸甜。สับสับสับให้เนื้อนุ่มนะคะทุกคน แล้วก็หั่น 跟它稍微用那个刀的这个这边哦，跟它弄一下，给它的猪肉哦，等一下比较嫩。嗯，跟它用这个后面的这个刀这样弄，啊，弄了，等一下我们猪肉炸出来了，煮出来就会嫩。เราเอาสันมีดเราเอาตรงริมนี่ค่ะ สับสับสับให้เนื้อมันนิ่มนะคะทุกคน เวลาเราหมัก เราเอามาทอดมันก็จะนิ่ม มันจะไม่แข็งนะคะ โอเค เราจะมาทำการหมักเลยนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อย เราจะหมักส่วนหมูที่เป็นสันคอก่อนนะคะ เราจะเก็บไว้เพื่อทำเปรี้ยวหวานนะคะทุกคน要腌五花肉先呢，酸甜的。OK，我们要腌这个是一薯薯粉，ใส่แป้งข้าวโพดนะคะทุกคน แป้งข้าวโพดใส่ลงไปใส่สองช้อนนะคะ ก็จะทำให้หมูของเรานุ่ม แล้วก็ใส่น้ำตาล 放糖两汤匙糖，然后放胡椒粉，你喜欢多你就放多了哈，大概大概是一一一茶匙啊。โอเค ต่อไปนี่ก็เป็นน้ำมันหอยนะคะ อ่า这个是蚝油，蚝油放放一汤匙就好。然后อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวนะคะทุกคน那个酱青，酱青放两汤匙。โอเค แล้วน้ำมันงา放麻油麻油นะคะ น้ำมันงาค่ะ ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ใส่รสดีลงไปค่ะ放那个鸡精粉一点，OK，然后我们就要腌。你腌的时候你要用力跟它按一点，要按摩按摩一下哦，给它的肉嫩啊，嗯。เวลาเราหมักนะคะ ใช้มือขยำขยำแรงหน่อยนะคะทุกคน เพื่อจะทำให้หมูของเรานุ่ม แล้วเราจะหมักค้างคืนไว้นะคะ ไม่งั้นก็หมักอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงค่ะ要腌哦，最少一个小时才可以煮。但是这个我是腌放住在冰箱里面，等我哪一天要煮，我我就直接这样拿出来哦，煮比较方便。嗯。โอเค แค่นี้เราก็เก็บใส่ เก็บใส่ภาชนะ เก็บไว้ฟรีซไว้นะคะ 腌好了我就放在那个 container，放在那个盒子，然后收进那个冰冻那边收哦。啊，来放在盒子。ใส่ภาชนะปิดฝาให้มิด เก็บในฟรีซเลยนะคะทุกคนต่อไปเราจะมาหมักหมูสามชั้นนะคะอ่า我们要腌这个啊三层肉，给一样的，一样的那个调味料，但是还要多一样东西啊，这个三层肉啊，OK，放一丝丝粉。ใส่แป้งข้าวโพดนะคะ เหมือนกันเลยนะคะทุกคน แล้วก็น้ำตาล 放糖，然后放黑胡椒，ใส่พริกไทยลงไปค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ 放那个酱青，酱青也是一样两汤匙。然后这个是蚝油，น้ำมันหอยนะคะทุกคน ปริมาณเท่ากันหมูสองอย่างปริมาณเท่ากันเลยนะคะเจ็ดร้อยกรัม ต่อไป ใส่น้ำมันงานะคะทุกคน 放那个麻油麻油麻油อันนี้จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ ตะกี้ที่เราหมักหมูเปรี้ยวหวานน่ะ มันจะไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำนะคะอ่า我腌这个三层肉，我要放黑酱油啊。刚才那个腌那个做那个酸甜没有放黑酱油，这个要放黑酱油啊。
等一下，哎，那就一样哦，一样跟它按按按，นวดนวดเหมือนเดิมนะคะ นี่จะเห็นว่าสีสันสวยงามนะคะ เราใส่ซีอิ๊วดำลงไป อืม อันนี้เราหมักแล้วเก็บไว้ในฟรีซไว้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเราจะเอามาทำ ทำได้หลายอย่างมากเลยค่ะเมนู อ่า จะมาทำเป็น หมู หมกหม้อก็ได้นะคะ หมกข้าวหมกหม้อนะคะ หมกหม้อหมูนะคะ หรือว่านำไปผัด เต้าเจี้ยวดำ หรือว่าจะเอาไปนึ่งก็ได้นะทุกคน ใส่ขิงใส่อะไรนึ่งก็ได้นะคะ 这个可以很煮法有很多，但是我们腌就是一次这样腌，但是有很多种煮法，你们可以拿来煮。你想要拿来炒也可以，想要拿来蒸也可以啊，还是拿来煮砂锅饭也可以，砂锅饭也可以。嗯，OK，แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะนี่好了，我们就可以装在那个 container，收在那个冰冻上面啊。OK，腌好，我们要收进那这个盒子里面啊。嗯，这样。โอเคค่ะทุกคน ดูค่ะ หมูของเราก็เป็นอย่างนี้อันเสร็จเรียบร้อยนะคะ 可以收住冰箱了。希望你们会喜欢，你们可以拿去做做看啊。ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวป้าติ๋มด้วยนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ你们喜欢就帮我按 like、按 share、按 subscribe ครัวป้าติ๋ม Channel นะคะ See you again. Bye bye.